เขาบอกตอนเซ็นสัญญาเป็นศิลปินเนี่ยเซ็นเร็วมาก
ก็เซ็นเร็วมากเพราะว่าแบบอยากเป็นนักร้องอยู่แล้ว
ไม่ต้องทบทวนอะไรเลย เร็วแค่ไหน
ก็แบบไม่ต้องอ่านแล้วเซ็นเอาปากกา
คือคือเขายื่นสัญญามาปุ๊บเราเรา
เซ็นเลย
เราเราไม่
ใช่
ไม่อ่านเลย
ต้องให้ให้โทษนะฮะคุณพ่อคุณแม่
ไม่ไม่เลยคือเราเซ็นก่อนเลย
ไม่เลย เดี๋ยว
กาเลย
โอ
เออทีละ
อ้
ใช้แบบนั้นื
บรรทัดทีละบรรทัด
มทีละ
เลย
เลย
บรรทัด
อ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
นี้เลย
ื
ใช่ครับ
อ๋อแล้วเพลงที่ดังคือท้องไม่รับมัน
ม
ท้องไม่รับ
เป็นแบบ มันเป็นประโยคที่แรงนะในยุคนั้นน่ะเออ
ตอนนั้นตอนนั้น
คือตอนฟังครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกตกใจเหมือนกันท้องไม่รับเลยพี่
ตกใจนะ
เอาหนักหนักนะกูต้องมาแนวหนักนะ
ใช่แบบว่าเออ คือตอนคุยเพลงมาเนี่ยเขาก็พี่เวสป้ามันเขาก็จะร้องให้ฟังก่อนแบบท้องฉันก็ไม่รับอะไรเงี้ยไอเราก็ตกใจ
เออ
เออ
ท้องไม่รับเลยเหรอพี่อะไรเงี้ย
อืมท้องไม่รับเลยอ่ะไม่คุยกับพ่อแม่เขาซะหน่อยหรอ
ใช่
เออเออมันแรงอ่ะ
เออเพราะตอนแรกชื่อเพลงชื่อเพลงไม่ได้ชื่อท้องไม่รับนะ
อ่า
อ่า
ชื่อเพลงสุดทวิน
อืม
เพราะใช่เพราะมี
สุทวินดีแล้วที่
สุด
สุด
ไม่ใช่
สุด
สุดทวิน
ชื่อ
ทวิน
ไม่ไม่น้อย
พุทโธ
แต่พอมาฟังเนื้อร้องจริงๆแล้วเอออ๋อมันเข้าใจได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นมัน
อืม
เออเวลากิน
เล่นคำ
คำ
อะไรก็
เฉยๆ
ขายอ่ะคำขาย
เออ
ใช่ใช่
อ่ะตอนนั้นอ่ะ
โอ้แต่พอตอนแรกมันฟังคือท้องไม่รับมันมาก่อนเลยไงเฮ้ย
อื ม
เพลงอะไรวะเดี๋ยวนี้มันคือเราต้องดูแลตัวเองแล้วเหรอเนี่ย
จริงๆเขาชื่อสุทวินมัน
คือเป็นสุทวินแล้วนางก็มาเปิดให้คุณพ่อฟังด้วยคุณพ่อก็เลยมีคอมเมนต์มาว่าเนี่ยก็ทำไมไม่ชื่อท้องไม่รับไปเลยแล้วก็ฮุกมันก็ท้องไม่รับแล้วหรือยังไง
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยมาเสนอกับพี่ๆดูพี่ว่าเออก็จริงก็เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็เลยเป็นเพลงท้องไม่รับ
<laughs> ดีกว่า
ใช่จริงๆแล้วมันมาจากโรคกระเพาะของพี่เวสป้า
อืม
อ้าว
inspire
อ๋อ
เออเพราะโรคกระเพาะปวดท้อง
อ๋อ
แล้วเพลงนี้มันเมโลดี้มาพอดีอ่ะเขาก็เลยแบบอ่ะ
เอาตรงนี้เลย
ท้องไม่รับเอออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อื ม
เขาบอกตอนเซ็นสัญญาเป็นศิลปินเนี่ยเซ็นเร็วมาก
ก็เซ็นเร็วมากเพราะว่าแบบอยากเป็นนักร้องอยู่แล้ว
ไม่ต้องทบทวนอะไรเลย เร็วแค่ไหน
ก็แบบไม่ต้องอ่านแล้วเซ็นเอาปากกา
คือคือเขายื่นสัญญามาปุ๊บเราเรา
เซ็นเลย
เราเราไม่
ใช่
ไม่อ่านเลย
ต้องให้ให้โทษนะฮะคุณพ่อคุณแม่
ไม่ไม่เลยคือเราเซ็นก่อนเลย
ไม่เลย เดี๋ยว
กาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวเขาไม่เอา
ไม่ได้ดู
กลัวเขาไม่เอา
เซ็นไว้ก่อน
เนื้อหาไม่ได้ดูเนื้อหาเลยแต่ด้วยความที่เป็นบริษัทใหญ่แหละ
เราก็เด็กด้วยแหละแต่คือคือการที่ได้เซ็นสัญญามันคือเรื่องใหญ่นะตอนใช่ไหมสมัยเด็ก
เออ ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องพ่อแม่กลับไปอ่านหน่อย
นะการที่ได้เซ็นสัญญานี่มันคือแบบ ไม่ต้องอ่ะไม่เป็นไรไม่ซีอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอเราเทสเสียงเสร็จ
อืม
อืม
เขาก็จะโทรบอกว่าเนี่ยผู้ใหญ่อยากจะขอคุยด้วยเรื่องสัญญา
อืม
เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้สัญญาวันนั้นหรอก
อืม
แต่คือต้องเจอสามด่านคือสัมภาษณ์งานเหมือนสัมภาษณ์งานอย่างเงี้ยก็จะพี่ถาก่อนพี่ถาถาพรพานิชรักษาพงศ์
อืม
เขาก็จะเรียกเข้าไปคุยก่อนว่าแบบว่าเออเป็นยังไงอยากเป็นนักร้องไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเสร็จแล้วพี่ถาเสร็จปุ๊บ
ครับ
ห้องตรงข้ามก็เป็นห้องคุณสุรชัยเชษฐศักดิ์
อ่า
เขาเป็นห้องเฮียฮอก็เข้าไปคุยกับเฮียฮอเอาก็ตามเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็คือเออมาเจอผู้ใหญ่แนะนำตัวอะไรอย่างเงี้ย เฮียฮอก็จะคุยว่าเนี่ยเออการทำงาน อาร์ เอส เขารับไม่ได้เรื่องนี้นะ ถ้าทำงานกับเขาเนี่ยต้องทำอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
มีสิ่งที่เขารับไม่ได้มีอะไรบ้างก็เช่นเรื่องประพฤติตัวไม่ดียาเสพติดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
นะฮะ
มีแฟนได้ไหม
อันนี้เขาไม่ได้พูดถึง
อ๋อ
เนี่ย
เสร็จแล้วก็ออกมาจากห้องเฮียฮอเสร็จปุ๊บเราก็ยังไม่รู้สึกอะไรกันก็รู้สึกว่าเออเป็นการแนะนำตัวอย่างเงี้ยก็ลงไปชั้นสามหาเฮียจัวก็คือคุณเกรียงไกรเชษฐศักดิ์
ครับ
เฮียจัวนี่จะนิ่มแล้วใจดีอ่ะเฮียฮอนี่
อ่า
เบาๆ
มาแบบ
เข้มเข้ม
เป็นนักธุรกิจอ่า business
เออเออเป็นเป็นอาจารย์นิดนึงอ่ะคุณครูแบบคุณครูคุณครูฝ่ายเอ่อคุณครูฝ่ายปกครองใช่เฮียโจก็จะยื่นสัญญาให้อ่านเลยก็ยื่นยื่นมาอย่างเงี้ยอันนั้นก็อ๋อ
ฝ่ายปกครอง
อึ้งอยู่ใช่ไหมแล้วปากกาอยู่ไหน
พี่ดังไปพี่ดังไปคนเดียวเหรอไปคนเดียว
ปากกาอยู่ไหน ไปคนเดียวก็เซ็นเลย
ไม่ได้ดูหรอกเกิดเขาล็อกเนี่ยสามสิบปีเป็นศิลปินไม่ได้อ่านเลย
เออ
อุ้ยสามสิบปีก็ยิ่งดีตอนนั้นอ่ะตอนนั้นสามสิบปีก็เออ
เออ นานๆไว้นานๆไว้
ใช่ใช่เพราะว่า
คือพอยื่นปุ๊บเราดูปุ๊บแล้วก็ถามเลยว่า
ปากกาอยู่ไหน
ปากกาอยู่ไหน
ไม่ใช่ผมไม่ขนาดนั้นหรอกแต่งเติมเล็กน้อยเพียงแต่ว่าก็ก็เซ็นเลยใช่เพราะว่าสัญญาก็จะไม่มีอะไรหรอกก็สัญญาศิลปินทั่วไป
อ่า
เออ